สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาเว้าเรื่องนะครับการปลูกมันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ปัญหาที่เจอนะครับที่เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเนี่ยตกต่ำนะครับ หรือว่าเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเนี่ยบ่ได้เท่าที่ควรนะครับผม การปลูกมันเนี่ยนะครับ การเสียบมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ไถมาปลูกมาเสียบซื่อๆ บ่แม่นเรื่องยากนะครับ เรื่องยากนะครับ ที่ปัญหาที่เจอสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่นปลูกมันใหม่นี่ ยังบ่ทันได้ฮู้จักและก็เข้าใจนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งนะครับ จะมีปัญหานะครับ ปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังใหม่นะครับ ที่บ่ฮู้จักนะครับ ก็คือปัญหานะครับที่เฮ็ดให้มันเฮานี่นะครับ ผลผลิตตกต่ำนะครับ บ่ใหญ่ บ่โตนะครับ หัวน้อยนะครับ ก็คือปัญหาหญ้านะครับ หญ้าในร่องมันนะครับ หญ้าในร่องมัน บางคนนี่มองข้ามเลยนะครับผม มองข้ามเลย เป็นหยังจั่งว่าซั่นติครับ บางคนเฮ็ดไปแล้วยังบ่ทันได้ฮู้จักว่าสิเจอปัญหาหยังแน่นะครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับ ที่เฮ็ดให้มันเฮาตกต่ำก็คือหญ้าในร่องมันเนี่ยครับ หญ้าเนี่ยอย่าให้มันเกิดครับ อย่าให้เกิด แต่ถ้าเฮาจะมาเสียหญ้ามันนะครับ จะมาเอาหญ้ามันออกจากร่องเนี่ย จะเฮ็ดแบบเก่า แบบมาเสียออก ใส่จอบ หรือใส่บักจกเฮานี่ล่ะนะครับ เสียถากออก เสียเวลาครับพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่สองคนผัวเมียนะครับ หรือว่าจ้างนะครับ คนมาเสียซอยเนี่ยนะครับ มาเอาหญ้ามาดายหญ้าเนี่ยออกจากร่องมันเนี่ย ค่าแรงแพงนะครับผม แล้วกะมื้อหนึ่งนี่ได้บ่แม่นเนาะ ได้บ่หลายนะครับ ได้บ่หลายนะครับ แล้วก็ต้องใช้คนจำนวนหลาย บัดที่นี่นะครับ ให้หันนะครับ หันมาปรับใช้ หรือว่าหันมาเบิ่งวิธีการกำจัดหญ้าในร่องมัน เฮ็ดแบบใดนะครับ จึงจะบ่มีปัญหาหญ้าในร่องมัน แล้วกะต้นทุนบ่สูงนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผู้ที่เฮ็ดไฮ่มันสวนมันที่มีประสบการณ์นะครับ สัดส่วนใหญ่นะครับ 80-90% นี่ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผม ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วกะ หรือว่าบางคนกะฉีดเป็นยาคุมหญ้านะครับ มันจะมีอยู่สองลักษณะครับพี่น้อง ที่เฮาจะดูแลรักษานะครับ อันดับแรกนะครับ ฉีดยาคุมหญ้าจะง่ายครับพี่น้อง จะง่าย มีหลายๆยี่ห้อออกมานะครับ แล้วก็นำมาใส่ปรับใส่เฮานี่ละได้ผลนะครับ คือผมเว้าหั่นล่ะนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ฉีดเลยนะครับ ยาคุมหญ้า มีหลายๆยี่ห้อนะครับ บางคนก็ใส่ บางคนเพิ่นก็ใช้มาหลายปีแล้วล่ะนะครับ บางคนก็ใช้เป็นยาฆ่าหญ้าโดยตรงเลยนะครับ พวกไกลโฟเซตนะครับ ไกลโฟเซตนะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าโดยตรงหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ให้เพิ่นขึ้นมาแน่นะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับ แล้วจึงนำมาฉีดได้ แต่ว่าไกลโฟเซตนี่ฉีดใกล้ต้นมันเฮาบ่ได้นะครับผม ฉีดใกล้ต้นมันบ่ได้นะครับ ถ้าโดนต้นมันใบมันจะเหลืองนะครับ ต้นจะเหลืองลงทันทีนะครับ ชะลอการเจริญเติบโตของมันเฮาทันทีนะครับ ถ้าฉีดบ่เป็นนะครับผม อันนี้ก็ต้องจ้างเพิ่นฉีดนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีความชำนาญนะครับ หรือว่ายาคุมหญ้านะครับ ยาคุมหญ้า ยาคุมหญ้าหลังจากปลูกนะครับ หลังจากปลูกก็ฉีดคุมไปเลยนะครับ โดนท่อนมันได้ โดนท่อนมันที่เฮาเสียบได้นะครับผม มันจะเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับบ่รั้งนะครับ ในระยะแรกๆ เดือน 2 เดือนแรกนี่บ่รั้งนะครับผม มันจะคุมได้ถึง 2 เดือน ยาวถึง 2 เดือนเลยนะครับผม หญ้าจะบ่มี หลังจากนะครับ 2 เดือนไปแล้วนะครับ หญ้าเริ่มเกิดเป็นเม็ดฝอยๆ นำมาฉีดอีกรอบสองนะครับ ยาคุมนะครับ นำมาฉีดอีกรอบสองก็ได้นะครับ 2 เดือนกว่าๆ เริ่มเป็นเม็ดฝอยๆ แต่ว่ายาคุมหญ้าเนี่ย ถ้าใหญ่ขึ้นมาแน่นะครับ ถ้าใหญ่หลายเพิ่นจะบ่ตายนะครับ ถ้าเป็นเม็ดฝอยๆ นะครับ หลังจากเพิ่นงอกออกจากเม็ดเพิ่นขึ้นมานะครับ ซุมที่เหลือเล็ดลอดนะครับ เพิ่นงอกขึ้นมาเป็นเม็ดฝอยๆ ที่เฮาเหลียวเห็นนี่เป็นเม็ดหญ้าขึ้นมา เป็นฟดขึ้นมานี่ เฮาสามารถผสมยาคุมนะ นำมาฉีดได้ครับพี่น้อง นำมาฉีดได้ตายนะครับ ถ้าเป็นเม็ดฝอยๆ ผงๆ นะครับ ต้นบ่ใหญ่ตาย มันจะคุมได้จนไปอีก 2 เดือนนะครับผม ไปอีก 2 เดือน แล้วก็เฮาก็เร่งต้นมันเฮาเนี่ยให้ใหญ่คุมร่องนะครับ ถ้ามันใหญ่คุมร่องแล้วจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าผู้ใดนะครับ ที่ใช้ไกลโฟเซตหรือว่ายาฆ่าหญ้านะครับ จ้างเพิ่นมาฉีดนะครับ กระปุกหนึ่งฉีดได้อยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ประมาณ 5 ไร่ กระปุกหนึ่งนะครับ แล้วก็จ้างเพิ่นฉีด แล้วแต่พื้นที่เนาะ เพิ่นสิจ้างปุกหนึ่งถังหนึ่งถัง 5 ลิตรเนี่ย จะจ้างเพิ่นปุกละ 1,000 หรือ 1,500 นะครับ ก็ประมาณนี้ ลักษณะนี้นะครับผม แต่ว่าเฮาก็ต้องบวกค่าจ้างนะครับ แล้วก็ค่ายานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าบ่มีความชำนาญในการฉีดนะครับ พี่น้องอย่าไปฉีดเด้อนะครับ อันตรายต่อคนและก็พืชนะครับผม ถ้าเฮาแกงสูงนะครับ ฝุ่นละอองที่เพิ่นปลิวไปโดนใบมันนี่ก็ไหม้เหลืองตาย ไหม้เหลืองนะครับ การเจริญเติบโตสิหยุดนะครับ ส่วนเพิ่นสิฟื้นโตได้อีกก็หลายสัปดาห์นะครับ พี่น้องนะฮะ ปัญหาที่เจอนะครับ การปลูกมันเนี่ย เจอทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม บ่ว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่า ถ้าเฮาบ่รู้จักวิธีกำจัดนะครับ ก็สิเจอปัญหาหญ้าในร่องมันนี่หลายมารัดนะครับ มารัดตามเหง้าตามคูคันนะครับเฮ็ดให้ต้นมันเฮารั้งนะครับใหญ่ช้าการเจริญเติบโตช้านะครับ ก็ผลผลิตเฮาก็สิตกต่ำนะครับ พี่น้องผลผลิตตกต่ำนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอนี่ก็คือเอาหญ้าบ่ทันนะครับ หรือว่านะครับหญ้าขึ้นหลายนะครับ ขึ้นสูง ขึ้นท่วมมันนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นกำลังจะปลูกนะครับต้นฤดูกาลนี่อีกบ่กี่มื้อนะครับ ให้เฮ็ดคือจั่งซี้เด้อครับเด้อให้เสียบแล้วนะครับก็ฉีดยาคุมดีกว่านะครับ ผมจั่งจะบ่เสียเวลา หลังจากนั้นเฮาก็จั่งเดือนครึ่ง2เดือนเฮาจั่งมาฉีดใหม่นะครับ จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าระยะแรกๆนะครับหญ้าระยะแรกๆนี่อย่าปล่อยให้ขึ้นนะครับ1 ถึง 4 เดือนนี่นะครับให้แป้นเอิดเติดไว้นะครับ จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าแล้วก็เฮ็ดให้มันเฮาบ่รั้งนะครับ1 ถึง 4 เดือนนี่หัวมันเฮาออกมาเต็มแล้วนะครับเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้ต้นสูงต้นใหญ่นะครับ ผมบอกวิธีการในคลิปแล้วนะครับว่า ระยะแรกนะครับ1รองพื้นแล้วก็2หลังจากเดือนหนึ่งไปแล้วเฮาสิใส่ปุ๋ยแบบใดเร่งนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับ มีหลายๆสูตรให้พี่น้องได้เรียก ชม ได้เรียกนำมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเฮา ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดี ผมจะเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับหลายๆสูตร กับสูตรใส่ปุ๋ยมา1เดือนนะครับที่ผมลงคลิปไปหลายๆคลิป2เดือน3เดือน4เดือนเฮ็ดจั่งใดนะครับ วิธี ปรับใส่นำมาใส่ ในการ ปลูกมันของเจ้าของดัดแปลงเอาครับพี่น้องนะครับ ถ้าผสมปุ๋ยบ่ดีนะครับ ก็เฮ็ดให้มันรั่งก็ได้นะครับ พี่น้องต้องศึกษาและเบิ่งคลิปให้จบนะครับ พี่น้อง มันก็หลายๆแนวเนาะเพราะว่าการลดต้นทุนของเฮานี่ใส่ในรูปแบบของเหลวใส่ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับ มีหลายๆอย่างที่ผมแนะนำให้นะครับมื้อนี้ผมเข้ามาแนะนำเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาแล้วก็ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด มันเฮาเนี่ยนะครับสิบ่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับเฮ็ดคือผมเว้าล่ะครับ หลังจากเสียบไปแล้วให้ หา ยาคุมหญ้านะครับบ่ว่าจะเป็นซูมิบ่ว่าจะเป็นหลายๆยี่ห้อนะครับ หลังจากเสียบแล้วเฮาก็ฉีดแล้วมันก็สิคุมได้เดือน2เดือนนะครับประมาณ2เดือนเดือนครึ่งถึง2เดือนจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าถ้าเพิ่นขึ้นมาอีกใส่ตัวเก่านี่แหละฉีดเลยนะครับอย่าไปปล่อยว่าให้มันขึ้นเลยยาวๆเฮาก่อนเฮาจังสิรู้จัก บ่ต้องครับฉีดไปเลยนะครับ ฉีดทับไปเลยนะครับ มันจะเฮ็ดให้ หญ้าเม็ดฝอยๆกำลังจะเกิดเนี่ยนะครับตาย นะครับหญ้าเม็ดฝอยๆที่กำลังเกิดจะตายอีกนะครับ หลังจากนั้น ผ่านไปแล้วถ้าเฮาได้ฉีดไปแล้วนะครับบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าครับก็เร่งปุ๋ยปกติธรรมดาของเฮานะครับเฮ็ดให้ ภายในระยะ4เดือนนี่สูงเป็นเม็ดนะครับท่วม ปกคลุมร่องเฮาแล้วจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าเลยนะครับ ผมแปลนเอิดเติดนะครับ ถ้ารู้จักวิธีการนะครับเอาหญ้าให้เป็นจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าผลผลิตเฮาก็ได้สูงขึ้นนะครับ ผลผลิตเฮาก็ได้หลายนะครับ พี่น้องถ้าเป็นการฉีดหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นฉีดนะครับ เดี๋ยวเป็นฉีดยาฆ่าหญ้า หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ อย่าปล่อยให้เกิน 2 เดือนนะครับ อย่าปล่อยเกิน 2 เดือน ให้นำยาฆ่าหญ้ามาฉีดเลยนะครับ จ้างเพิ่นมาฉีดไว้เลยนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วปุ๊บ คุมได้นะครับ คุมได้ 2 เดือนคือกันนะครับ เร่งเฮ็ดจั่งใดให้ต้นมันเฮาใหญ่ไวนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ เร่งตามระยะที่ผมแนะนำนะครับผม ส่วนใหญ่มือใหม่นี่จะบ่ค่อยคิดกันว่าการปลูกมันเนี่ย หญ้าอยู่ในร่องเกิดขึ้นหลายนี่เฮาเอาบ่ทันนะครับ บางเทื่อนี่ขึ้นสูงนะครับ ขนาดยาฆ่าหญ้ามาฉีดนี่ก็ยังเอาบ่ได้เลยนะครับ เอาบ่ลงนะครับ เฮาต้องผสมหลายๆ นะครับ จั่งจะฉีดยา จั่งสิฉีดหญ้าตายนะครับ อย่าปล่อยให้มันขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ฉีดยากพร้อมนะครับ แล้วก็ถ้าผสมยาเข้าไปหลายๆ ก็เฮ็ดให้มันเฮารั้งนะครับ มันบ่ใหญ่นะครับ อันตรายครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่นะครับ เฮาจะอย่ามองข้ามการกำจัดหญ้าในร่องมันนะครับ ตัวนี้แหละคือปัญหาใหญ่ที่เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาตกต่ำครับพี่น้อง ที่เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาตกต่ำ ก็คือหญ้าขึ้นท่วมมันเฮานี่แหละนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นกำลังจะหันมาปลูกนะครับ หลายๆ คนนะครับที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับ เตรียมแปลง เตรียมสายพันธุ์ เตรียมลำมันไว้จะเสียบแล้ว แต่ว่านะครับ ปัญหาที่จะเจอก็คือหญ้าในร่องมัน ถ้าเฮาเอาเป็นเฮ็ดเป็นนะครับ ก็จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ คือตัวนี้แหละที่ผมมาถ่ายเบิ่งนะครับ ถ้าเอาได้ก็บ่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ ถ้าวิด 3 เดือน 4 เดือนไปแล้วจะบ่มีปัญหาเลยนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นคุมร่องของเพิ่นเองนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เอาหญ้าให้ได้ เอาหญ้าให้ทันนะครับ ผลผลิตเฮาจะบ่ได้ตกต่ำนะครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยให้เป็นนะครับ ผสมปุ๋ยให้เป็น ใส่ถูกช่วงจังหวะที่เหมาะสม ผลผลิตเฮาสูงแน่นอนครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ